เหยื่อสูตรเด็ดครับเหยื่อสูตรเด็ดไข่กะปินะครับเขาแล้วก็ห้ามอ่อนนะครับผม ลุ้น อุ้ยพี่น้องเอ้ย ลุ้นลุ้นโอ้ย โอ้ย ยังมาเข้าอีก อุ้ย สวัสดีครับพ้อกันแล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผมสวัสดี FC ที่รักหักแพงสู้ผู้สู้คุณนะครับ มื้อนี้ พ้อกัน บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องผมคนบ้านป่า พามาซ้ำหมองซ้ำหมายนะครับนี่ เห็นหมายอยู่ทั้งหลังนี่จำได้แล้วเนาะครับเนาะ หมายป่าช้างดงเสือหมายปลาหลดพี่น้องผม เนาะคลิปที่แล้วนี่คนบ้านป่ามาใช้ได้ไป2 โลกว่านะครับรู้สึกว่ามันหมานคุ้มค่าอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องเอามาซ้ำหมายอีกตืมเนาะครับเนาะมุงไหนหมานก็ไปหากินมุงนั่นแล้วเนาะครับ <laughs> ไปพี่น้องมันสิค่ำสิมืดก่อนครับไปหลังแรกกันเลยครับ มาครับพี่น้องหลังแรกนะครับ นี่หลังแรกคนบ้านป่าเกี่ยวลงไว้นี่แหละพี่น้องผมนี่ โอ้ น้ำเลิกเติบตัวนี้ โอ้เขี่ยมันออกจังเลย โอ้ หลังที่สองพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ใต้ฮ่มไม้นี่แหละครับ หลังนี้นะ หม่องเก่านะครับ คนบ้านป่าบ่ได้ย้ายหม่องใหม่ ใส่หม่องเก่าเทื่อแล้วเนี่ยครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะครับเนาะ บ่ได้ถากบ่ได้ถางนะ ป่านี่มันหกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามื้อนี้คนบ้านป่าเอามานำห้าหลังเท่านั้นพี่น้องผมนะครับ เทื่อแล้วนี่มาหกหลังเนาะครับเนาะ เอาบ่เป็นหยัง หาอยู่หากินกับธรรมชาติ คันมันสิหมานกับหมานคือเก่าหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปเกาะไปของไปค่ายหยังได้บัดนี้ ฮะ มาซ้ำหม่องซ้ำหมายพี่น้อง พาเฮามา พาพี่พาน้องเฮามาซ้ำหม่องซ้ำหมายเนาะครับเนาะ มาเทื่อแล้วนี่ทรงมันคือมันหมานซั่นดอกพี่น้อง โอ้ ลงนี่ละ หม่องเป็นแป้นนี่ กบ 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 โอบ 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 กบเด้อ เอากบเด้อ ที่แล้วนี่คนบ้านป่ามาใส่ได้กบน้อยตัวหนึ่ง ส่ำ 3 นิ้วนี่ล่ะ ปล่อยนะครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติ เอาแค่พออยู่พอกินเนาะครับเนาะ ตัวใดมันน้อยอยู่ก็ปล่อยมันไปขยายพันธุ์ก่อนครับ ไปครับ หลังต่อไปครับผม อ่ะ หลังนี้ก็เอาลงหม่องเก่าเลยล่ะพี่น้อง มาสวนทางเฮียนพ่อใหญ่หมาแล้วครับ หมาเห่าเบ้ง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 แล้ว ลงหม่องเก่าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย เอ้า มันหมาน มันหมาน เนี่ย กบ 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 เอากบเนาะครับเนาะ <laughs> เอาหญ้าปกไว้จักหน่อยพี่น้อง สูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรคนบ้านป่าเอาหญ้าปกไว้ เอาเรียบร้อย ไปพี่น้องไป เนี่ยเห็นบ่ คนบ้านป่ามาเทื่อเดียวเป็นคลองไปออดหลอดแล้วเนี่ยเห็นบ่ คันมาดูๆ นี่โอ้ย เป็นคลองทางยางแล้ว โอ้ เอาลงนี่ละ หลังนี่ละพี่น้องเอ้ย อ่ะ หลังนี่เอาลงนี่ละ เขาอยู่บ่ เดี๋ยวจังเลย โอ้ มาเด้อ มาเด้อ มันๆ เด้อ ข้ายังบัดนี้ เนี่ย นี่ล่ะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แบบฉบับคนบ้านป่าเนาะครับเนาะ หม่องใดได้เฮาก็ไปหม่องนั่นตัว กบมาเข้านำนี่เด้อ ปกไว้ เอาหญ้าปกไว้จักหน่อย โอ้ย มีดก็บ่ได้เอามานำเด้อบัดนี้ เนี่ย สูตรคนบ้านป่าต้องเอาหญ้าปกไว้พี่น้อง ไปครับ ยังหลังสุดท้ายครับผม เอามาพ้อพรานเจ้าถิ่นพี่น้องเอ้ย พ้อพรานเบียร์ครับคุณ เป็นจังไดหมานบ่
ในถังเลย
ในถังอันเดียวซั่นมันว่า
ได้อยู่ซ้ำมันละ หมานซ้ำมันละ
โอ้ บ่แม่นกบตัวเขาตุ้มมื้อนั่นบ่นี่
จังว่า โอ้ย หล่นแล้ว ตื่มกันได้แล้ว ตัวหนึ่งคั่วไปแล้วเด้
แม่นบ่ เอาตื่มกันซั่น
พอได้ออมใส่กัน มื้อแลงนี่รถ
มื้อแลงนี่สิออมกบซั่นพรานเบียร์ว่า เอาไปตื่มใส่กัน เอา มันๆ พี่น้องเอ้ย จังซี่แหละครับ ลูกอีสานพลัดถิ่นนะครับ หาอยู่หากินในบ้านเกาหลีพี่น้องเอ้ย มันๆ เนาะครับเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยไปตื่มกัน นี่พรานเบียร์ก็ว่าได้กบตัวหนึ่งแล้วว่าซั่น อันนี้เอาไปตื่มใส่กันอีก ใส่แง่หยังหั่น
แง่หัวอาหาร
แง่หัวอาหาร เอาได้กัน ได้กัน โอ้ย เปลี่ยนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หุ่นสะพ่อใหญ่อันนี้แหม เปลี่ยนหมดแล้ว <laughs> ไม่ยางดูหลาย เปลี่ยนหมดแล้วครับบัดนี้ โอ้ มา มา หาหม่องหาหมายนี่ละ เอาลงนี่ละ อีกอันหนึงนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ของมันอยู่ในน้ำ มันไผมันมัน เอาลงหม่องใดมันก็หมานลงเนาะครับเนาะ มา หลังสุดท้ายนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ละ เอาลงนี่ละ ช่องว่างนี่ หม่องเก่าพรานเบียร์นะครับ ของมันอยู่ในน้ำพี่น้อง หมานไผหมานมันนะครับ โอ้ เลิกเอาการเติบเด้อหม่องนี่ก็ได้พี่น้องนี่ ง่ายๆ ครับ วิธีใส่บ่ได้ยุ่งยากพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ย หาแนวมาปลูกไว้เท่านั้นละ ตามสูตรคนบ้านป่านี่ละ เนี่ย เบิดแล้วมีดก็บ่ได้เอามานำ เจ้าได้หยังก็มาปลูกไว้ก่อนล่ะนี่ เนี่ยกัดบัดนี้ เอา มันๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนบ้านป่าได้มาห้าหลังนะครับ ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ นะครับ เอา หาพอได้อยู่ได้กินกับพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ไปซื้อไปขายเนาะครับเนาะ ก็ได้ว่าคนบ้านป่าก็มีเก็บสต็อกไว้หลายแล้วล่ะพี่น้อง ไว้กินหน้าหนาว ไว้กินยามหนาวนะครับ มื้อนี้คันได้หลายก็สิไปแบ่งหมู่แบ่งพวกกินนะครับ ฮักแพงแบ่งปันแบ่งกันอยู่สู่กันกิน บ้านใต้มีเกลือ บ้านเหนือมีข้าว บ้านเจ้ามีพริก บ้านข่อยมีตะไคร้ ไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เอ้า มื้อแลงมื้ออื่นพู้นเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยมาติดตามยามลุ้นนำกันนะครับ ใส่ข้ามมื้อข้ามคืนคือเก่าหั่นละ หมายนี่มันอยู่ไกลบ้านคนบ้านป่าจักหน่อยพี่น้องผม ยามมื้อแลงข่อยมีเวลาหลายเนาะครับเนาะ เลิกการเลิกงานข่อยมาเบิ่งมาลุ้นนำกัน ไปครับไป บัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆ อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่คนบ้านป่าพามาใส่ตุ่มไว้ห้าหลังพี่น้องผม ใส่เอาปลาหลดเนาะครับเนาะ นี่ละหมายป่าช้างดงเสือเฮานี่ละเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้ได้เวลามาติดตามยามลุ้นนำกันแล้วพี่น้อง ใส่ข้ามมื้อข้ามคืนคือเก่าหั่นล่ะครับ ไป ไปลุ้นนำกันพี่น้อง มันสิโชคสิหมานบ่ครับ ไปครับ เอา โอ้ มาครับมา ลุ้นหลังแรกนำกันพี่น้องผม นี่ใส่ลงไปนี่ <laughs> มันหมานนะครับ มันหมาน มันปลา มันกบ โอ้ คือมิดจีรีแท้บัดนี้ ฮะ มันแม่นอยู่บ่ คือมิดจีรีแท้ หมานบ่ หมานบ่ เอ้า ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ <laughs> สามสี่ตัวพี่น้องผม เอ้า งั้นขี้หญ้าออกดีๆ ก่อน นี่ สามตัว สี่ตัว ปลาน้อย มีบักหอยเข้ามานำอีก โอ้ หลายอย่างหลายอัน พี่น้องเอ้ย หลายอันพันแนวนะครับ เข้ามามื้อนี้ ยังอีกสี่หลัง พี่น้อง ยังอีกสี่หลัง นี่ เอายัดเข้ากระเป๋าไว้นี่ ไปครับไป มาลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่หลังนี้ใส่ไว้นี่ครับนี่ โอ้ เอา มันหมานเด้อ โอ้ย คือบ่ได้ยินเสียงแล่นเสียงอีหยังเด้อนี่ เบิ่ง ลุ้น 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 อุ้ย พี่น้องเอ้ย หลังนี้บ่ธรรมดา พุ้นน่ะ เบิ่งดูพี่ โอ้ย พี่เห็นน้องเขาเบิ่งนำกันจ้าๆ ครับนี่ เบิ่งนำกันจ้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ประมาณโลหนึ่งได้อยู่ครับ หลังนี้ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนแท้บัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา
บอกแล้วครับ บอกแล้ว
ของมันอยู่ในน้ำ หมานไผหมานมัน พี่น้องเอ้ย ของมันอยู่ในน้ำ หมานไผหมานมันกันยังวะ เอ้า ใส่ถุงนี่ไว้ ไปครับ ไป หลังต่อไปครับ โอ้ มาครับ ลุ้นหลังนี้นำกัน มาฮอดแจนี่ได้ยินเสียงหมาเห่านี่จำได้โลดครับ แจพ่อใหญ่หมาครับ <laughs> พ่อใหญ่หมาครับแจนี่ มา หลังบางหนึ่งนี่เข้าประมาณโลหนึ่งพี่น้องผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับ โอ้ มันหมานเด้อ มันหมาน มันหมาน เอากบก็ได้ เอาปลาก็ได้ มันหมาน ลุ้น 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 โอ้ย บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ได้ โอ้ย มีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวบักใหญ่ เนี่ย แต่ว่าสู้หลังหนึ่ง บางหนึ่งหันบ่ได้ครับ พี่ นี่ สอง สี่ ห้า โอ้ ได้ 10 ตัวอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ได้ เอ้า ถือว่าหมานอยู่นะครับ สาม อีกสองหลังพี่น้อง อีกสองหลังนะครับ อีกสองหลัง ไปลุ้นนำกันม่วนๆ อีกเติมเนาะพี่น้องเนาะ ตามแบบฉบับคนบ้านป่าหาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้องผม ไปครับผม โอ้ มาเบิ่งมาลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้องเอ้ย หลังนี้สิผิดหวังบ่ หรือว่ามันสิอะหยะ ยามมันก่อน เอา คือมิดจีรีเด้พี่น้อง โอ้ มันหมาน คือมิดจีรีเด้ คือบ่แล่นตำกงตำหยัง ลุ้น ลุ้น โอ้ย โอ้ย ยังมาเข้าอีก โอ้ย โอ้ย อันนี้บ่เอานำเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดนี่ เออ โอ้ย เฮ็ดจังใดนี่ ลอยลายลอยลายอยู่ในนี่ โอ้ย มันเข้ามากินปลาเบิดแล้วตัวเนี่ย โอ้ย กล้าจับบ่นี่ เอาจังไดพี่น้องเอ้ย โอ้ มาพี้แล้ว มาพี้แล้ว เป็นจังไดมานี่ โอ้ย เข้ามากินปลาตัวเนี่ย โอ้ย ท้องบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาให้เบิ่งนำกันจ้าๆ นะครับ มันเข้ามากินปลาตัวเนี่ย โอ้ย ออกจังไดล่ะ เอามึงเอ้ย เข้ามาเฮ็ดหยังดิ คุณ พกบักไงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบ่นี่ เอาไปป่นบ่นี่ อู้ มากุ้มใจเด้บัดนี้ ยังบ่อยากได้มาเข้าดีขนาด ไปครับ ไป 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 มาครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายนำกันพี่น้องผม หลังเบื้องหนึ่งหัน ปลาหลด ปลาหลดเหย้าเข่า <laughs> ปลาหลดเหย้าเข่าครับ โอ้ ปล่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เอาครับ หรือพี่น้องอยากได้เอาไปป่นบ่ครับ ปลาหลดเหย้า เอ้า เอ้ย โอ้ โอ้ย ห่างอีกแล้ว เอาบ่นี่ โอ้ย จังอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เอา พูดอ่ะ มันหมานคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เบิ่ง ล้างน้ำก่อน เนี่ย มันหมานคือเก่าหั่นละ ไปสรุปแต้มสรุปตัวกันพี่น้องผมมานี่ บ่น่าขาดหรอกครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ไปครับผม มาสรุปแต้มสรุปตัวกันจ้าๆ ลองเบิ่งพี่น้องผม บักมีเกล็ดบางหนึ่งหันปล่อยไปแล้วครับ บักเหย้าจัดลาดบางหนึ่งหัน มึงของพรานเบียร์ดู
โอ้ ราคาอยู่
พรานเบียร์หมานบ่
สามตัว
พรานเบียร์ได้สามตัวเลย โอ้
โอ้ เขาหลายอยู่ดิล่ะ
เออ
เขาเบิดผู้หลังบ่
เขาเบิดผู้หลังอยู่มื้อนี้นะ
พยายาม
โอ้
บ่ได้พอได้ปีกอยู่วะ บ่ได้จักปีกอยู่บ่
มันๆ พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนะครับ โอ้ย หลังนี้ละเขาหลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่นบัก 30 ตัวพุ่นละ ประมาณครึ่งโลได้อยู่ครับ หลังนี้นะครับ หาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้องเอ้ย คนบ้านป่าหากะ เอาไปตุนไว้กินนะครับ มันสิเข้าหนาวแล้ว ปึ๊บ โอ้โห สองหลังครับ สองหลัง จ้าจ้า โอ้ย ได้เป็นโลแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย นี่ได้มาห้าหลังพี่น้อง เอา หลังนี้ก็เข้าอยู่แต่บ่ปานใดนะครับ โอ้ สิลอยหนีบ่ได้เด้อ ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันละเมินเนาะพี่น้องเนาะ ปลานี่เด้อ คนบ้านป่าสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ มันตระกูลเดียวกันกับปลาไหลบ้านเฮานะครับ ปลาตระกูลเดียวกันกับพวกเอี้ยนพวกหยังนี่นะครับ โอ้ย ออกจังไดเนาะนี่เนาะ มันมีเมือกมียางคือกันนะพี่น้อง มึนๆ <laughs> มึนรวยๆ พูดแล้ว เทออกบ่นี่ เทออกบ่ นั่นเห็นบ่ เทออกยากซำนะ เฮ็ดจังไดบัดนี้ มันมีเมือกมีเมินรวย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 คือกันละพี่น้อง โอ้ย แห่งเทยากซำหลังนี่หั่นนะ มันบ่มีป่องออกคือบ้านคือเมืองเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้องก็เปลี่ยนฮ้องแอบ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 มันนะ เสียงมันฮ้องนะ เบิดแล้วบ่ เอาเบิด โอ้ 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 ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ เอา หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เอาหลังสุดท้ายมาเทเบิ่งก่อน นี่หลัง โอ้ย ยังรอดออกอยู่ในถุงมันก็มีบัดนี้ ปูนตัวหนึ่งอยู่ในถุงคุณพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ได้หลายเติบอยู่ อีกตัวหนึ่งอยู่ในถุงนี่ โอ้ บ่แม่นสิจับได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันมื่น นั่น เห็นบ่ คือกันละเอียน คือกันละกับปลาไหลบ้านเฮา นั่น จับกระมวลออก จับกระมวลออก มื่นรวยๆ อยู่ เนี่ย โอ้ จับยากจับซ่าแท้บัดนี้ เนี่ย เอา พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ ประมาณโลครึ่งเนาะครับเนาะ เนี่ย คุ้มค่าคนบ้านป่ามาไกลอยู่พี่น้องผม พุ้น ประมาณโลครึ่งนะครับ เนี่ย คุ้มค่าอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปอัดฟรีซไว้ เอาไปตากแห้งไว้ ไว้กินยามหนาวนะครับ ยามหนาวในเกาหลีนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โคตรทรมานนะครับ ต้องใช้คำว่าโคตรทรมาน -14 15 องศา เป็นน้ำแข็งไปเบิดพี่น้องผม เอา คนบ้านป่ากะสิอำลาพาจากหม่องนี้เลยเนาะครับเนาะ พี่น้องผม ได้ก็สรุปแต้มสรุปโตกันให้เบิ่งแล้วนะครับ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่รักฮักแพงสู่ผู้ทุกคนนะครับ ทั้งช่องยูทูบนำ แล้วก็ทั้งช่องเฟซบุ๊กนำเด้อครับเด้อ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่น้องที่รักฮักแพง เข้ามาส่งให้กำลังแรงใจคนบ้านป่าเนาะครับเนาะ เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม ว่าคนบ้านป่าสิพาไปทางไหนเนาะครับเนาะ สิขึ้นเขาลงน้ำลงห้วย หรืออาจสิเข้าป่าเข้าดงไปทั่วทีปทั่วแดนก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ตามภาษาคนบ้านป่านี่ล่ะเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับ ไปติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยให้เป็นของพี่ของน้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ ไปพี่น้องผม พออยู่พอกินแล้วมื้อนี้ กลับบ้านกลับเมือง